แล้วนี่เจอโควิดโคตรขายไม่ได้ อีเวนต์จัดไม่ได้ เนชั่นน่ะจัดวิ่งจัดขายทัวร์จัดแม่งขายไม่ได้ก่อน เออมันขายไม่ได้เลยไงทัวร์แบบเรือสำราญจัดวิ่งปั่นจักรยานเงินก็จะเข้ามาตรงนี้ไง พอแม่งมีโควิดปุ๊บตาย อ้าวโคตรฮา
พี่เขาเคยขาย เขาเปิดสัญญาแล้วนะ
ก็นี่
แต่ว่านี่ก็ record ไปด้วยไง
เออนั่น
ผมเนี่ยก็น้ำคุณมันก็น้ำคุณน้ำอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวไปช่องเดียวแล้วนะทีหลัง เดี๋ยวจบกระจายแล้วทุกช่องเลย ดีไหม เดี๋ยวทำไมโลโก้แบบใหม่ รวมมิตร
มันไม่ร้อนเหรอวะ มันอยู่ในตู้แล้วลม
ขอทหารอดทนขอทหารอดทน
ขอนอกรอบนิดนึงครับ นอกรอบนิดนึงไม่ได้บันทึกนะ เอากันตรงๆนะ เห็นตรงนี้พี่เขาก็ไม่ค่อย happy เข้าตรงนี้ก็พื้นที่สำนักราชการ ไปตรงนู้นก็ติดพระบรมฉายาลักษณ์ ขอความเป็นไปได้มุมเดียวอัสดางเลย
ไปทางนู้นเลย
ได้ไหม
สุดสะพานเลย
ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้อย่าโกรธกัน
โอเค
ทำงานไม่ทำง่ายเลยเอากันตรงๆนะ
ครับผม
เห็นตรงนี้พี่เขาก็ไม่ค่อย happy เข้าตรงนี้ก็พื้นที่สำนักราชวัง ไปตรงนู้นก็ติดพระบรมฉายาลักษณ์ ขอความเป็นไปได้มุมเดียวอัสดางเลย
ไปทางนู้นเลย
ได้ไหม
สุดสะพานเลย
ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้อย่าโกรธกัน
โอเค
ทำงานไม่ทำง่ายเลย
ครับผม
save ทุกคนไอ้พวกเสิร์ฟอะไรก็ว่ากันแต่มุม
ขอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์อ่ะ ขออัสดาง
แบ็คดับตรงนี้นะโอเคโอเคประตูเดี๋ยวไปหน่อยโอเคโอเค ขึ้นมาไม่ได้ห่วง
ไม่มีปัญหาพี่
โอเค ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับผม โยกก่อนโยก
โอเคไหม
เฮ้ยพี่โตมาหลัง
ฮะ
อะไรเหรอ
คือเดี๋ยวสวัสดีครับพี่แต่ว่า เรา ตรงไหนตรง location ตรงไหนดีพี่เพราะว่า ตรงนี้เลยนะฮะ
คือ backdrop ต้องเป็นข้างหลังตึกนี้เท่านั้น เนี่ย backdrop เนี่ย เท่านั้นเอง
งั้นพวกเรา เอ้ยพวกเราเข้ามา เพราะว่าทางเจ้าที่เขาไม่ยอมออกมารับแต่ว่าเขาให้เราไปรับข้างในให้เราไปยื่นข้างในก็ นี่นะเดี๋ยว จะรอฮิวโก้ไหมหรือว่าเอาเลย พ่อไหมเลยเขาก็มาเนาะ พูดนะอยู่ข้างหน้าเดินมาจากหน้ากระทรวงไง ฮัลโหล เดินมาตรงหัวมุมสะพานอันนี้เขาเรียกสะพานอะไรนะครับพี่ ช้างลงสีครับสะพานช้างลงสีอ่ะจะมีนักข่าวยืนอยู่ผมยืนหน้ากระดาน เดียว ได้แล้วแต่ แต่นะแต่ ตอนอ่านแถลงการควรจะถอดแมสออกไหมหรือว่ายังไงดีเสียงมันจะมีปัญหาไหม
ไม่มีหรอก
ใส่ไปใส่แมสกัน
เปลี่ยนนะเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลย ทำก็ได้หน่อย
ที่แคบจัง ไม่เป็นไรเราใครเขียนใครถือป้ายชูเลย
สูงต้องลงไปข้างล่าง
ป้ายอยู่ตรงไหน
เอาน้ำออกขวดกับ
ต้องขยับอันนี้ไหมพี่ พี่ครับมาขยับอันนี้ออกนิดนึงได้ไหมพี่ถือเขาขอ
ฮะ
ขยับอันนี้ออกนิดนึงได้ไหมพี่ถือขอเขาอยากให้ผมถอยไปนิดนึง
ได้นิดนึง เพราะว่า ถ่ายไม่ได้
ไปข้างล่าง
ของวัดปั๊บ
แต่ว่าต้องอยู่ตรงฝั่งนี้หน่อยดิ
ไปเลยได้ไหมได้ไหมพอดีไหม
ขึ้นพยายามอยู่ตรงกลางกลางหน่อย
ลุงเดี๋ยวเพื่อนผมเป็นคนอ่าน
โอเคโอเคโอเค ได้ โอเค นั่นแหละ
เดี๋ยวจะ
ครับโทษนะครับ
คนที่ถือป้ายมานี่หน่อย
เดินบ่อยนะ
จะได้เห็นป้ายกัน ป้าย
ตัวครับ มาโพสแป๊บ น้องข้างหลังชู
ดูสูงๆนะครับ
สูงสูงหน่อยน้อง
โอ้เราบอกก่อน
น้องเถอะ เธอไปอีกข้างหลังอะ
เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะคะ ก็
โอ้ลง
เราเป็นทีมมาจากสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะ มาที่กระทรวงกลาโหมในวันนี้ เพราะว่า เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบัน มีประชาชนจำนวนมากที่ยังเดือดร้อนอยู่ มีคนอดอยาก มีคนฆ่าตัวตายรายวันเพราะพิษเศรษฐกิจ เราจึงมาขอร้องให้ทางกระทรวงกลาโหม ช่วยลดงบประมาณบางส่วน เพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ เราจึงทำหนังสือเป็นจดหมายเปิดผนึกมาให้กระทรวงกลาโหมในวันนี้ค่ะ ใจความว่า เรื่องขอให้ลดงบประมาณ และระงับโครงการที่ไม่จำเป็น เรียนนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด-19 ส่งผลให้ประชาชนไทยต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างถ้วนหน้า แม้ภาครัฐจะมีมาตรการแจกเงินช่วยเหลือ ให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนคนละ 5,000 บาท แต่การดำเนินมาตรการดังกล่าว กลับเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความล่าช้า และความไร้ประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประชาชนผู้เดือดร้อนจำนวนมากตกหล่น หรือไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เพราะเหตุนี้ แม้จำนวนผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสจะลดลง แต่จำนวนผู้เสียชีวิตจากความอดอยาก และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจากสถานการณ์การแพร่ระบาดกลับสูงขึ้นโดยตลอด ในสถานการณ์ดังกล่าว หนทางเดียวที่จะบรรเทาความทุกข์ยาก และรักษาชีวิตของประชาชนไทย ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน มีเพียงการช่วยเหลือประชาชนอย่างถ้วนหน้าเท่านั้น โดยมาตรการดังกล่าวไม่ควรใช้งบประมาณจากเงินกู้ของรัฐเพียงอย่างเดียว แต่ควรมาจากการปรับลดงบประมาณ ส่วนที่ไม่จำเป็นอีกด้วย กระทรวงกลาโหม ในฐานะหน่วยงานราชการที่ใช้งบประมาณอันมีที่มาจากภาษีประชาชน จึงควรปรับลดหรือคืนงบประมาณ และระงับโครงการที่ไม่จำเป็น ไม่เร่งด่วน หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของหน่วยทหาร เช่น โครงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำงบประมาณในส่วนดังกล่าว ไปใช้สำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนไทยทุกคนอย่างถ้วนหน้า ทั้งนี้เพราะโรคระบาดและสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ คือภัยความมั่นคงสูงสุดของชาติในสถานการณ์ปัจจุบัน จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณาค่ะ ถ้ามีพี่ๆมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากนะ ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่า ทางกระทรวงกลาโหมจะได้มีการปรับลดงบมาแล้วรอบหนึ่ง 1.8 หมื่นล้านบาทเพื่อสมทบเข้ากองทุนโควิด ซึ่งถึงแม้จะมากกว่ากระทรวงอื่นๆแต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าในปีงบประมาณที่ผ่านมา งบประมาณกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วตั้ง 300% และเป็นกระทรวงที่เพิ่มขึ้นมากที่สุด ดังนั้น งบส่วนที่กลาโหม อ้างว่าเฉือนมาช่วยประชาชนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นส่วนเล็ก ถือว่าเป็นส่วนเล็กมากๆเมื่อเทียบกับเงินที่กลาโหมได้ดังนั้นผมคิดว่า ถ้ากลาโหมมีความจริงใจในการช่วยเหลือประชาชนจริงๆมันยังตัดงบได้มากกว่านี้ครับผม ประชาชนตอนนี้ก็เล็งเห็นแล้วว่าประชาชนไม่มีความเห็นด้วยเลย กับการที่กลาโหมได้รับงบมากขึ้นทุกวันทุกวันและกลาโหม และกลาโหมยังจะมีโครงการจัดซื้ออาวุธในบางอย่างอีกผมคิดว่าตอนนี้เงินการช่วยเหลือประชาชนทั่วหน้าถือเป็นส่วนสำคัญที่สุด ของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ครับผม
เพนกวินค่ะถามมุมมองนิดนึงครบรอบ 10 ปีเหตุการณ์พฤษภา 53 ในฐานะเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน
ผมคิดว่าพฤษภา ในโอกาสครบรอบ10 ปีพฤษภา 53 นะครับผมคือ อย่างที่เราเห็นว่าพฤษภา 53 เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากแล้วก็ เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำส่วนตัวที่ทำให้ผมออกมาทำกิจกรรมทางการเมืองอย่างตรงนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลฝ่ายรัฐโดยเฉพาะยิ่งกองทัพ ไม่เคยมีความปราณีกับประชาชนและมองเห็นประชาชนเป็นผักปลา เป็นเบี้ยล่างและเมื่อประชาชนคิดจะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเรียกร้องต่างๆ กลับมองว่าเป็นการกบฏ จึงต้องปราบปรามผมถามว่ากองทัพเนี่ย มองประชาชนเป็นเจ้านายตัวเองเหมือนกองทัพประเทศอื่นเขามองหรือไม่ คิดว่ากองทัพทุกวันนี้รวมถึงงบประมาณทั้งหลายที่เราเรียกร้องให้มาตัดกันในวันนี้เนี่ย มันมาจากเงินของใคร ครับ ขอบคุณมากครับ คนที่ถือป้ายมาทีเรียนง่ายจะได้ ป้ายกันครับ
ก่อนครับค้างไว้ก่อนครับ
เปิดตะวัน
ท่ออย่าเหยียบท่อ
ก็เดี๋ยวน่าจะแยกย้าย โอเคนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
น้องได้อ่านแถลง